สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเปิดไลฟ์นะคะอยู่ในบริเวณงานของเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวมาดูกัน <laughs> พาพวกเรามาดูแสงสีนะคะ เป็น Pattaya Lighting สองพันยี่สิบห้า นะคะ วันนี้จุดนี้จะเป็นจุดลงทะเบียนค่ะ และเราก็ลงทะเบียนกันเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะถ้าเกิดยังมาทันนะคะพรุ่งนี้วันสุดท้ายพรุ่งนี้ยังเป็นวันสุดท้ายอยู่ มาตรงนะคะพิกัด อ่าพิกัดอยู่พัทยากลางนะคะพิกัดก็คืออยู่พัทยากลางมาถึงปุ๊บนะคะ สิ่งที่สิ่งที่คนที่มีรถยนต์นะคะสิ่งที่มีคนคนที่มีรถยนต์ก็คือหาที่จอดรถยนต์ให้ได้ก่อนอ่าจะหาที่จอดรถยนต์ให้ได้ก่อนนะคะแล้วก็นะคะก็ได้ที่จอดรถที่เซ็นทรัล แล้วก็เดินมานะคะเดินมาสักนิดหนึ่งก็จะมาเจอบริเวณจุดนะคะที่จัดงานนะคะพอเจอจุดที่จัดงานปุ๊บด้านหน้าเขาก็จะมีในเรื่องของ คิว อาร์ code นะคะ คิว อาร์ code สำหรับสแกนลงทะเบียนนะคะตอนนี้เราสแกนลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปโชว์นะคะเจ้าหน้าที่ดู วันนี้เป็นวันหยุดนะคะวันอาทิตย์ และพรุ่งนี้จะเป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งใช่ไหมก็เป็นวัน long holiday นะคะ คนเยอะมากเดี๋ยวเรามานะคะเข้าในส่วนของทางเข้ากัน ข้างหน้าก็เริ่มเห็นมัสคอตแล้วนะคะ มัสคอตนะคะน่ารักน่ารักนะคะ หล่อๆคาดเดาว่า sorry คาดเดาว่าข้างในคงหล่อ โอเคเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะ แล้วจะพลิกหน้ากล้องยังไงล่ะเนี่ย โอเค ทางเข้าทางไหนทางโน้น เดี๋ยวดูทางเข้าก่อน อ่า มามานะฮะเอ่อพิกัดอยู่พัทยากลางนะคะพิกัดอยู่พัทยากลาง ตอนนี้รู้สึกในตรงนี้น่าจะเป็นคิวแล้วล่ะ นะตรงนี้น่าจะเป็นคิวนะคะ โอเค อ่า เข้าไปเข้าไป ไม่ให้พกอาหารเข้าไปนะจ๊ะ เครื่องดื่มก็ไม่ให้เข้าไป
สามค่ะชิดซ้ายนะคะ
ค่ะ ไปเข้างานทางนี้ได้เลยนะครับ
เดี๋ยวเปิดหน้าจอลงทะเบียนให้น้องด้วยนะคะ
อ่าลงทะเบียนแล้ว
ค่ะ
ลงทะเบียนแล้วทำไงต่อ
เดี๋ยวเปิดหน้าจอลงทะเบียนให้
ก็ต้องลงทะเบียน แต่ว่าเป็นการดีนะคะ การลงทะเบียนนี่มันเป็นเรื่องดีมากนะคะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราโชว์เรื่องการลงทะเบียนให้เขาก่อนนะคะ เมื่อสักครู่เนี่ยเป็นเรื่องรักษาความปลอดภัย ดังนั้นเราอุ่นใจ
หน้าจอการลงทะเบียนเปิดได้
อ่าผ่านเรียบร้อยนะคะด่านแรกก็คือลงทะเบียนด่านที่สองก็เข้ามาตรวจนะคะตรวจสอบเรื่องนะคะความปลอดภัยอาวุธอาหารเครื่องดื่มห้ามนำเข้าด่านที่สามโชว์การลงทะเบียนสี่เข้ามางานแบบชิลๆนี่เห็นไหมโอ้โหน่ามามากเลยทุกคนนะคะบอกเลยว่าวันนี้คุ้มค่ามากที่จะมาแล้วก็มาไลฟ์สดให้พวกเราทุกคนนี่อ้าวน่ะเห็นไหม เนี่ย <laughs> เบื้องหลังของแมสคอตนะคะถอดออกมาหล่อหล่อหล่อเลยนะโอเคไป อ่าเริ่มเห็นในเรื่องราวแสงสีใช่ไหม นี่ก็ตื่นเต้นแล้วนะโอ้ดูดูแบบมีความสวยขึ้นมาเลยทีเดียวนะตอนนี้เขามีแบบโดม โดมหลากหลายมากนะตรงนั้นก็จะเป็นโดมที่เขาเข้าคิวกันแต่เราตอนนี้เรามาในส่วนที่ยังไม่ต้องเข้าคิวก่อนเนาะพิกัดนะคะพัทยากลางค่ะพัทยากลาง ใครอยู่นะคะชลบุรีพัทยาก็นะคะมาได้เลยพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะคะวันสุดท้าย แต่ถ้าเกิดใครอยู่ต่างจังหวัดนะคะอยากมาเที่ยวนะคะตอนนี้ก็มีไฮไลท์ในส่วนของตรงนี้เนาะอ่ะตอนนี้ก็ก็มีซุ้มนะคะในเรื่องราวการถ่ายภาพอ่าเหมือนเลเซอร์เลยมีไฮไอซ์อ่ะ <laughs> เขาเรียกว่าเลยนะมีตัวไอซ์อ่ะเออ เป็นเลเซอร์อ่ะนะคะ อ๋อนั้นเขาจะต้องมีการเข้าคิวนะคะเพื่อคุณจะได้แบบถ่ายภาพกับเลเซอร์ในส่วนของตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวอย่าพึ่งนะคะเรายังไม่เข้าคิวใดๆทั้งสิ้นเราจะพาทุกคนนะคะมาดูว่าเขามีอะไรกันบ้างนะ เออนะคะแล้วก็จะเป็นแบบว่าเอออะไรนะคนยุคนะไฮเทค Wi-Fi หน้าฉันดำมากเลย <laughs> นะอันนี้ก็เป็นอยู่พัทยากลางนะคะทุกคน ไปเต้นอยู่เหมือนกันเพราะว่านะคะเราก็ไม่เห็นว่าจะมีงานแบบนี้นะคะมาก่อนนะคะนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะต่อไปน่าจะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นมาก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 กว่านี้นะคะสำหรับเมืองท่องเที่ยวเนาะเอออ่ะเมืองท่องเที่ยว อ่ะอย่างพัทยานะคะก็มีการขยายในพื้นที่นะในการที่จะทำให้มีจุดเช็คอินเยอะมากอันนี้อีกตัวหนึ่งค่ะอ่าตอนนี้รู้สึกว่าไม่ต้องเข้าคิวอะไรนะคะก็อาจจะมีการรอถ้าว่างก็มาถ่ายรูปเนาะอ่ะสัญลักษณ์ปาโรมาจ้า โอเค นะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะปาโรมาสัญลักษณ์เนาะก็จะมีในเรื่องราวนะคะเอ่อเหมือนกับว่าใช้วัสดุรีไซเคิลอุ้ยมีอะไรเกิดขึ้นมา มีมีมีหน้าจอ <laughs> มีหน้าจออะไรเกิดขึ้นมาฮะนะอันนี้นะคะถ้ามาดูกลางวันเนี่ยนะคะที่เราเห็นโคมไฟที่จะเป็นปลาโลมาเนี่ยนะคะจะเป็นเหมือนจะเป็นนะคะฝาขวดอะที่รัก ฝาขวดนะคะฝาขวดน้ำเออเยอะแยะไปหมดเลยนะคะถ้ามากลางวันเดี๋ยวจะมากลางวันอีกทีหนึ่งนะ อ่าอีกซุ้มหนึ่งก็น่าสนใจซุ้มนี้ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของนะคะการที่จำลองท้องทะเลเห็นไหมมีน้องๆแขวนอยู่นะนะคะทั้งเต่าทั้งปลาและนะคะที่เห็น ใช้รีไซเคิลของขวดนะคะก็คือใช้ขวดน้ำนะคะมาทำเกี่ยวกับเทคนิคในศิลปะการใช้สีนะคะมันผสมกับเรื่องแสงเข้าไปมันก็เลยกลายเป็นนะคะศิลปะที่ตื่นตาตื่นใจ ว้าวเขาก็นะคะถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยมาเราเดินลอดซุ้มเต่ากันนะคะเป็นสิริมงคลมากมายเลยพวกเรานะคะ คุยตอนนี้นะคะแสงแบบนี้ดีอ่ะ โอเคมีเต่ามีหมึกนะคะ มีวาฬ เออ เนี่ยเขาบอกว่า don't touch do not touch อย่าจับนะอย่าจับนะคะที่เห็นตรงนี้ก็คือขวดน้ำขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ใช้นะในเรื่องราวของสีที่สะท้อนแสงนะคะแล้วก็ใช้เทคนิคของแสงเข้ามาทำให้นะคะภาพของค่ำคืนนี้ที่เรามาถ่ายเนี่ยก็น่าตื่นเต้นโอเค โอเคคุ้มค่ามากนะคะคุ้มค่ามากอ่ะไปต่อ ยังไม่จบแค่นี้จ้าอันนี้พี่เพิ่งเพิ่งจะน้ำจิ้มนะที่รัก เพิ่งจะน้ำจิ้มยังมีอีก ยังมีอีกนะคะไปอีกนะคะ ตอนนี้เดินอยู่บนชายหาดครับ นะคะพิกัดอยู่พัทยากลางนะจ๊ะตอนแรกมีนะคะมีมีมีคนบอกว่าพัทยาเหนือไปเริ่มต้นจากพัทยาเหนือ <laughs> ไม่ใช่นะคะอยู่ที่พัทยากลางอ่าตอนนี้ก็นะเขาถ่ายรูปกับน้องปลากันจ้า นะมีเพื่อนๆที่มาเที่ยวนะคะมาชมงานเยอะแยะนะคะเยอะแยะมากเลยนะคะและงานนี้เข้าฟรีนะคะชมฟรี เป็นการจัดงานที่นะคะไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายนะคะในการเข้าชมค่ะเพียงแค่ลงทะเบียนนะคะเพียงแค่ลงทะเบียนนะคะสวยไหมอ่ะ <laughs> โอ้สวยอยู่นะเนี่ยนะคะ โอ้ย มีใครอยากจะเข้าร่วมนะคะสนทนากับเรา Hi everyone this is is uh, พัทยาพัทยา Thailand โอเคนะคะมีเข้าร่วมแล้วนะคะ เอ่อ this are lighting festival in พัทยา เทศบาลไอเทศบาล เทศกาลแสงนะคะเทศกาลแสงของเมืองพัทยาและเราเดี๋ยวมาดูนะคะทีนี้น้ำทะเลมีสีครับเออสีจากแสงนะ แหม สวย สวยตื่นตาตื่นใจดูสิอ่า เห็นไหม อ่า ทำให้เหมือนแบบว่าน้ำทะเลมีแบบชีวิตชีวามากขึ้นนะ ยังไปต่อยังไปต่อนะคะ โอ้โห อ่าให้เราดูนะคะให้เราดู อ่ะข้างในมีกิจกรรมร้องเพลงด้วยนะเขากำลังจะมาหรือกำลังจะไปแล้วนะนะ โอเคยังมีอีกจุดหนึ่งนะคะที่น่าสนใจ น้ำทะเลเมื่อปะทะแสงเออนะคะ ก็จะทำให้ดูเสมือนว่ามีปลาอยู่เห็นไหม <laughs> เออนะคะ ทำให้น้ำทะเลมีชีวิตชีวาขึ้นเลยยังมีอีกจุดหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปก่อนที่จะเข้าไปในโดมเนาะ ก่อนที่จะเข้าไปในโดมเดี๋ยวเราไปนะคะไปอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ อ่ะมาอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์สำคัญนะคะ ที่เราจะได้เดินท่ามกลาง แสงและเงา เนาะ โชคดีจังเลยนะคะโชคดีที่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้มาบ่อยๆนะจ๊ะนะจ๊ะ อ่า นักท่องเที่ยวชอบ นะคะโดยเฉพาะช่วงนี้นะคะนี่ก็เป็นวันหยุดยาวเนาะ long holiday มา ตอนนี้นะคะอยู่ในส่วนของเลเซอร์แสงนะคะบรรดาแสง มากมายเต็มพื้นไปหมดเลย
อันนี้เฉยๆยืนเฉยๆครับ
เออ เป็นเป็นเป็นเสมือนอ่าแสงของความเป็น เป็นปลา โอเค ไปเดินไปเดินไป อ่านะคอยจับปลาแสงครับ อ่าปลาแสง โอเค อ่ะมาตรงจุดนะคะท้ายๆของที่จัดงานนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบของเหมือนเสา เสาไฟ นะคะเสาไฟที่เล่นในเรื่องราวของการเคลื่อนไหวสีนะคะ มีสีอะไรบ้างเนี่ย มีน่าจะเป็นเหมือนสีเอ่อของลุงอะม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงเนาะ เออถ้าดูให้ทันนะคะ ถ้าดูให้ทันก็จะเป็นเรื่องราวของม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงอะไรประมาณเนี้ย
ลูกค้าซื้อสามชุดขึ้นไปสำหรับหนึ่งหนึ่งเก้าผมให้เสื่อมปิกนิกได้ได้
โอ้
นั่งได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยคน
<laughs> อ๋อมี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 ขายอ่ามีขายบัตรนะคะสำหรับเก้าอี้นั่งด้วย
นั่งทะลุนั่งทะลุหมดร้อยคนพอดีเป๊ะ ใช่ไหม
โอเค
สั่งเมนูได้สั่งผมได้มา
นะคะถ้าเกิดว่าใครมาจาก
เอาอะไรจ้าชุดชุดใหญ่ ชุดใหญ่ไปกะทิจัดไปคุณพี่เอา
ตรงส่วนของพัทยากลาง ก็นะคะก็จะมาทะลุเกือบพัทยาเหนือ
เอาซอสอะไร ชีส สลัด
ครึ่งครึ่งของพัทยาเหนือเนาะ
ไปซี่ซอสศรีราชา
โอเคนี่แหละนะคะที่เป็นส่วนของจัดงานค่ะ
เดินถือไปได้แต่ยาวหายนะ เดินถือได้แต่ยาวหายนะพี่
เออชอบไหมชอบในกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะโอเคนะคะ
ระหว่างรอเมนูตรงนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนจะได้กินไก่ทอดที่อร่อยที่สุด
นี่ก็เป็นงานนะคะของการจัดงาน
ในใจ แต่ผมไม่อยากบอกว่าในโลกดีกว่า
ของเมืองพัทยานะคะ Amazing Thailand ค่ะ
ใช่ไหมลูก
ว้าว
อ้าว
เอ้า
สาวน้อยได้พัดยัง
ปั๊บนี่
ฮะ พัดเหรอมากับใครเอ่ย ไม่ใช่ ไม่อยากได้พัดใช่ไหมลูกไประหว่างยืนรอตรงนี้นะครับผมแจกอย่างเดียวไม่แจก
เอาละนะคะเดี๋ยวจะหามุมในการที่จะทำวิดีโอ เออนะคะ ทำ อันนี้ก็น่าสนใจ โอ้โหแสงจ้าเลย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ